โอเคครับ วันนี้ผมจะจะมาโปรโมทเฟซเพื่อนนะครับ มันบอกให้โปรโมทเห็นไหมโปรโมทเฟซให้ด้วย โอเค จัดให้ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูสถานะมาเลย โปรไฟล์ ชื่อ โปรไฟล์ อืม อืม ทำไมกูดูโปรไฟล์ไม่ได้วะ อ๋อฮะกูยังไม่มีเฟซ ขออนุญาตไปโหลดเฟซแป๊บหนึ่งครับ เอ๊ะ หรือว่าจะใช้เฟซใน Google เลย ใช้เฟซใน Google เนี่ย น่าจะใช้ได้นะ ผมหวังว่า นี่ครับ อืมเนี่ย อย่าลืมแอดไว้นะ นั่น สถานะโสดด้วย เออเฮ้อผมจะเอานะครับ แต่ไม่ได้ มัน มัน <laughs> นะครับแค่ประมาณนี้แหละ สวยด้วย บ้านรวยด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ใช้แอปนะครับ <laughs> นี่เพื่อนผมนะครับ โอเค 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 นะครับ พัฒนัน ทำงานอยู่บนดาวอังคาร อาศัยอยู่ที่ ที่อะไรวะไทยแลนด์ โสด โปรโมทให้แล้วนะครับเพื่อน นี่กดไลค์คลิปกูด้วยสัส